Do you like Thai food? คุณชอบอาหารไทยไหม Yes, you do ใช่ไหมครับอ่า
คำถามข้อนี้ค่ะ อาจารย์อดัมคะ ถ้าสมมุติว่ามีคุณผู้ชมถามคำถามมา แล้วสมมุติว่าคุณผู้ชมถามคำถามมาว่า
อืมกำลังสมมติอยู่นะครับ
และสมมุติว่าคุณผู้ชมถามว่าคำว่าสมมุติว่าภาษาอังกฤษจะพูดยังไง
อ๋อ สมมุตินะฮะสมมุติว่าเราจะตอบคำถามนะครับ
เข้าเรื่องแล้วค่ะ อืม
ก็
ก็สมมุติว่า
จะบอกว่า
<chuckles>
<laughs> สมมุติว่าก็คือสมมุติว่านะฮะ
โอ๊
อ่านี่ชอบมุกแบบนี้แน่นอนนะครับ
ย ไม่มีใครชอบ
<laughs> สมมุติว่าฮะ <laughs> นี่
เร่งเร่ง forward ไปข้างหน้า
โอเคยังไงก็
เอาถึง part ที่ตอบเลย
ที่ใช้บ่อยสุดในภาษาพูดน่าจะเป็น let's say let's say ก็คือสมมุติว่านะฮะสมมุติว่านะฮะ
อืม ค่ะ
let's say you were my mother
เออ
สมมุติว่าซูจิงเป็น แม่ของอดัมนะฮะ
Go to your room.
What would you <laughs> What would you say to me ฮะตอบแล้วนะฮะ
Go to your room.
Go to your room ไปที่ห้องตัวเองแล้วทำอะไร
เป็นวิธีการลงโทษค่ะลงโทษลูกของ
อ๋อ
ฝรั่งไงคะ
go to your room นะ go sit in the corner ไปนั่งมุมนะฮะ
อืมไปนั่งนิ่งๆ เลย
ใช่ <laughs> นะฮะ teacher ของอดัมไม่ค่อยชอบอดัมเพราะว่าอดัมเป็นคนเสียงดังนะฮะ
ก็พอเข้าใจได้นะคะ
I was a loud person เขาบอกนะฮะ sit in the corner sit in the corner ไปนั่งมุมนะฮะ
You are.
แล้วก็ไม่ต้องมารบกวนแล้วนะ อะไรเงี้ย
ค่ะ คำถามว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
<laughs> สมมุติว่านะฮะ
<laughs>
let's say อ่าสมมุติว่า let's say we were on a boat
อืม
and the captain said that a storm was about to start นะฮะ
โอ้
สมมุติว่าเราอยู่บนเรือนะครับ แล้วก็กัปตันนะฮะ captain captain กัปตันนะฮะ
ค่ะ
บอกเราว่าพายุกำลังจะเข้ามานะฮะ
อืม
คุณจะทำอะไร What would you do?
มันทำอะไรได้ด้วยเหรอคะ?
เอ่อก็คืออาจจะแบบ panic I would panic อาจจะลนลานอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ ไหว้พระสวดมนต์
Oh, okay. I would pray I would pray หรือใช้อีกคำหนึ่งคือ
กระโดดลง น้ำ
suppose นะฮะซึ่งอาจจะเป็นภาษาเขียนมากกว่า
ค่ะ
แต่ว่ายังใช้กันบ้างนะครับ
ก็ใช้ได้อยู่
Suppose you were my father อาสมมุติว่าคุณเป็นพ่อของฉันนะฮะ
โอ่้ ค่ะ
Suppose you were my father, how would you treat me? จะปฏิบัติกับฉันยังไงฮะ จะปฏิบัติกับฉันยังไง
โอ้โฮ จะแบบว่าให้ทำการบ้านทั้งวัน จะไม่ให้ออกไปเที่ยวเล่น เวลามีเพื่อนชวนไปไหนจะไม่ให้ไปค่ะ
อื ม
เพราะคุณบอกว่าคุณเป็นคนซน
ก็คือจะ กักบริเวณใช่ไหม
ใช่ คือแบบว่า ท ไม่ว่าจะเป็นแม่หรือจะเป็นพ่อ ก็จะทำแบบนี้ <laughs>
<laughs> ก็คือ she would ground me she would ground me ground ก็คือกักบริเวณนะฮะ ไม่ให้ออกจากบ้านนะครับ
ค่ะ
She would force me to do my homework all day.
อือ ฮึ
She wouldn't let me leave my house. She wouldn't let me go out with my friends. She wouldn't let me have a good time.
อืม
ไม่ให้มีช่วงเวลาที่ดีนะฮะ
ต้องทำสวนทำงานบ้านทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ให้สนุกนะฮะ ดีนะครับที่เป็นเชิงสมมตินะครับ I'm glad that we were just imagining this นะฮะแค่สมมตินะครับ
ค่ะ
นี่คืออีกคำหนึ่งที่ใช้ได้คือ imagine สมมตินะครับ
อ๋อ
uh, imagine being able to fly. How cool would that be? สมมุตินะครับ คุณสามารถที่จะเหาะได้นะครับบินได้
ค่ะ
มันจะเจ๋งแค่ไหนนะฮะ
อืม เจ๋งมากค่ะ
เจ๋งมาก It would be so cool.
เว้นแต่คุณกลัว ความสูงนะคะ
อะไรนะ
เว้นแต่ว่าคุณกลัวความสูงไง
อ๋อ no no
Then it wouldn't be so cool.
it, it, you wouldn't be afraid because you would be able to fly, and so you wouldn't fall.
อ๋อใช่
จะไม่ล้มนะ
อืม
จะไม่ตกลงไป เพราะว่าคุณก็บินได้ You can
ค่ะ
fly like Superman. Is Superman afraid of heights?
อืม
Superman เขากลัวความสูงไหม ไม่นะฮะ
ไม่
because he can fly. Imagine how cool it would be to be Superman.
โอ้โฮ
อ่า
อ่า ให้จินตนาการ ใช้คำว่าจินตนาการไปเลย
ใช่จินตนาการนะฮะจินตนาการให้ใช้จินตนาการก็คือนั่นแหละฮะสมมุตินะฮะคือ imagine, suppose หรือที่ใช้บ่อยสุดก็คือ
ค่ะ โอเค ค่ะ อือฮึ
let's say let's say.
Let's say ค่ะ คุณผู้ชมคะ ทั้งหมดนั้นนะคะ ก็คือวิธีการจะพูดว่าสมมุติว่าค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่อาจารย์อดัมบอกด้วยนะคะ ว่าเปลี่ยนให้เป็น verb ช่องสอง เพราะว่ามันเป็นการสมมุติค่ะ คำถามที่กำลังจะถามข้อนี้นะคะ ซู่ชิงอ่านเสร็จแล้วรู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อยค่ะ อาจารย์อดัมแล้วก็รู้สึก hurt แทนเจ้าของคำถามค่ะ
อืม
เพราะว่าคุณผู้ชมค่ะ ถามมาด้วยการมาแปะประโยคภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็บอกว่าใครเข้าใจช่วยแปลให้ทีค่ะอาจารย์อดัม ประโยคที่ว่าก็คือ Perhaps it is the best if we don't talk anymore. Where is it heading anyways?
โอ้อันนี้ก็แปลว่าเราน่าจะคบกันต่อแล้วก็แต่งงานนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ของเรากำลังราบรื่นไปด้วยดีนะครับ
เฮ้ย คุณอย่าไปแกล้งเขา <laughs> เอาให้ตรงๆเอา
<laughs>